คุณค่าของความเป็นคนไม่ได้อยู่ที่การมีทรัพย์มากหรือการมีเกติยศชื่อเสียงมีคนนับหน้าถือตาแต่คุณค่าของความเป็นคนอยู่ที่ว่าใครได้สร้างความดีและได้ใช้เวลาทุกอนุวินาทีให้คุ้มค่ามากที่สุดนะดเพราะผู้ไม่ประมาทย่อมขัดเกลากิเลสอาสวะขัดเกลาจิตใจของตนให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสให้เข้าถึงพรระัตนตรัยภายในดังนั้นให้เรามีสติอยู่เสมออย่าได้ประมาทในชีวิตนะ อย่าประมาทหลงไหลวัยชีวิตเพลิดเพลินจิตเสี่ยงภัยในสังสารเพราะความตายจริงแท้แน่นิจการทางสู่สวรรค์นิพพานสารสร้างเองในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขกายสุขใจเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคอยคำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไปทุกท่านเทินจเจริญพร